ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาทำอาหารนะครับ เลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ส่วนผสมหลักๆนะครับนี่ครับ ข้าวเหนียว ข้าวที่หุงทานเหลือนะครับ ก็ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ตำข้าว อาหารกุ้ง
หรือจะใช้เป็นการตำก็ได้นะครับนี่ครับใส่ครกแล้วก็ตำนะครับ เอาให้แค่ละเอียดละเอียดก็พอนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับผสมให้เข้ากันนะครับจนกว่า เขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหรือจนกว่าข้าวเขาจะมี การละเอียดเกิดขึ้นนะครับ ผสมนะครับ ไม่ไหวก็นั่งนะครับ นะครับนำผสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับทำด้วยมือนะครับไม่ใช่อาหารอินเดียนะครับแต่เป็นการทำอาหารกุ้งนะครับก็ใช้มือบดเลยกันเลยนะครับผมนี่ครับ บดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะได้ที่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเราก็เติมที่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับหรือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลงไปนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ลื่นๆง่ายๆหน่อยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มีความอดทนนิดนึงนะครับหรือใครจะใช้ตำก็ได้นะครับเอาลงครกแล้วก็ตำนะครับ นี่ครับก็คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะได้ที่นะครับเราก็จะรู้เองนะครับเม็ดข้าวเขาก็จะละเอียดละอี้นิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ความหนืดความเหนียวนะครับ เราก็จะรู้เองนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย พอเขาไปแช่น้ำก็ จะมีการพุพองแล้วก็ ทำให้กุ้งกินได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ นำส่วนผสมถัดมานะครับ คือรำละเอียดนะครับ รำข้าวละเอียดหนึ่งกิโลนะครับ ค่อยๆผสมลงไปหรือผสมทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่แรงของเรานะครับ นี่ครับ ก็ทำการผสมเหมือนเดิมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็นี่ฮะเอาลงไปหมดเลย รำนะครับ ใช้หนึ่งกิโลก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้ปั้นก้อนได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ ให้ให้กุ้งได้กินรำไปด้วยนะครับ นี่ครับ คือการประหยัดต้นทุนตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้เยอะนะครับ ก็การปั้นก้อนก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็การประหยัดก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ก็ขยี้ออกมาให้มันเป็น ลักษณะที่แบบว่าละเอียดนิดนึงนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราถึงจะมาเติม ที่เป็น อาหารกุ้งนะครับ อาหารกุ้งตัวนี้เขาก็จะมีแร่ธาตุสำหรับกุ้งอยู่แล้วนะครับ เราซื้อมาเพื่อที่จะเสริมแร่ธาตุให้เขานะครับ คนที่มีแหนแดงนะครับ ก็เอาแหนแดงมาใส่ได้นะครับ คนที่ไม่มีก็ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ซื้อมาอยู่ที่ราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ เราก็ใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ทยอยใส่แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่กุ้ง เขาจะได้มีโปรตีนกินนะครับ นี่ครับ ก็ค่อยๆเทลงไปแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ ใช้เป็นแหนแดงนะครับ หรือว่าเป็นแร่ธาตุก็ได้นะครับ แค่เสริมให้เขานะครับ เราซื้อมา แปดสิบห้า บาทนี้ได้นานนะครับ ในการเลี้ยงกุ้ง นี่ครับ ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ใช้แค่ครึ่งถุงพอนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ในช่วงนี้นะครับก็ สามารถนำน้ำหรือว่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ลงมาผสมเพื่อที่จะให้เขาได้ลื่นๆหน่อย แล้วก็ให้เขาได้มีความชื้นในการปั้นก้อนได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีน้ำหมักปลานะครับ ที่หมัก มาแล้วหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถเอามาแต่งกลิ่นได้นะครับ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอามาใส่ได้นะครับ จุลินทรีย์พวกนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของน้ำเน่านะครับ ช่วยในเรื่องของน้ำที่เป็นกลิ่นนะครับ ฉะนั้นแล้วเราใส่ลงไปนะครับ เรื่องน้ำเราก็จะไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาลองปั้นก้อนดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ ปั้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาไปผึ่งในที่ร่มนะครับ อย่าเอาไปตากแดดนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในก้อนจะตายนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปให้ได้เลยนะครับ ให้กุ้งกินได้เลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไปผึ่งแดดนะครับ แบบนี้สามารถเก็บได้เป็นเดือนนะครับ แล้วก็กุ้งเขาก็กินไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็เอาเป็นก้อนนะครับ ไปให้เขากินนะครับ เดี๋ยวในการเอาไปให้เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำทริคดีๆมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ กดติดตามไว้นะครับ ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ